พูดอะไร
โอเคสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมเลยนะ
นี่ฟูด
Bigfoot โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราพร้อมแล้วมาลุยกันเลยไหม
โอเค
ลุยกันเลย แล้วนะครับตอนนี้ ก่อนโฆษณา
มาแล้วอุ้ย
ลุยไปครับ ไปแล้วนะครับน้องๆตอนนี้ เราจะเล่นดูนะครับ
เอ๊ะ มันก่อน
ตีโค้งตีโค้งตีโค้ง ตีโค้งถอยถอยหลังกดไหม โอ้โห ดูนะครับ โอ้ตีโค้งตีโค้ง แอน ตีโค้งตีโค้งโอ้ โห หมุนไปหมุนไป
ขออะไร
ไปไหนเนี่ยไปไหนเนี่ย
ถอยหลังดีกว่า
ถอยหลังนะถอยหลังชนเพื่อนนะชนเพื่อนนะเออตู้
มา มาเวลาถึงเส้นชัยอ่ะเราเราต้องขับมาถึงนี่
อ๋อจะย้อนสอนไปเลยใช่ไหม เอาไหมไหม อืมเอียงโทรศัพท์ด้วย อืม อุ้ยอุ้ยเล่นยากนะครับเกมเนี่ยป้าบอกเลย
มา
ชื่อเกมอะไรนะ Monster Truck อะ
ใช่
Monster Truck Drift อันนี้ก็
เดี๋ยว
บอกคุณพ่อคุณแม่นะ ป้าบอกเลยว่าไม่ไม่ไม่เหมาะกับเด็กสี่ห้าขวบเนี่ยต้องหกเจ็ดขวบแล้วมันต้องเอียงเงี้ย ลูก ปัง
ทุกคนถอยหลัง
ถอยหลังวิ่งไปเลย
ถอยหลังแล้วก็เดินหน้า
ไม่ได้มาโชว์เทพนะครับตอนนี้โชว์มั่ว เอาเอาเอาพัง งานนี้พังเนี่ย พัง พัง ปัง ปัง ปัง
คนจำเป็นกัน
อูด ปังไปไหนแล้วครับวันเนี้ย ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนกัน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่นี่รออยู่แค่นี้ โอ้เอาพังเสียงแก้วแตกดังเพ่งวังเลยฮะ
ใช่
ปัง คันนี้ไม่ได้มาเพื่อแข่งนะครับมาเพื่อชนมาเพื่อชนเอาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาตามเพื่อนไป
อืม อืม
ไปหน้ามั่ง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 
ไม่หลัง
เฮ้ยเพื่อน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  ชนชนชนตีโค้งโอ้ยไปไหม
โอ้โหป้ายดี
ป้ายนี้ก็ชนเอาเอา โอ้ยเพื่อนเพื่อนตามเพื่อนไป โอ้โหไม่ต้องไปไหนแล้วครับ ตีโค้ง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 เบาๆ ปัง
โอ้
ปัง โอ้แหลกแล้วแหลกแล้วไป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 หน้าไปหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวทะลุไปเลยทะลุไปเลย ทะลุไปเลยนะ อืมนาวจบแล้ว
ทำไมมัน ทำไมมันจบแล้วอะ
จบแล้วนะครับโอเคครับ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบ แก้ตัวแก้ตัวแก้ตัว
มากดคนทำ ยังไง
อืมทะลุแมปแล้วครับงานนี้ เอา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  ทันเพื่อนอุ้ยเพื่อนมาชนต้องแก้แค้นปัง ปัง
มาทำทำเอง
ไปลุยไปลุยไป เอาเอาไปมามามา
แต่ถ้าถัดตรงๆเนี่ยคือคือห้ามไปตรงเลย
ถ้าไปตรงก็ทะลุไปอย่างนี้ป่ะ
ทะลุออกแบบเลย เกินขัดตูด
คันตูดเลย คันตูดโชว์ เอฟ ซี เลย ไป เอา เอาเอาเอาจกตูดใหญ่ โอ้ย เฮ้ย สอง ทะลุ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  ทะลุทะลุทะลุไปแล้วนะ เอฟ ซี ทั้งหลาย เฮ้ย ทะลุอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทะลุแมป
นี่ไง
โอ้ยไม่ถึงเลยจะทะลุใหม่ทะลุใหม่
ต้องเริ่มใหม่เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปอีกด่านหนึ่ง อีกด่านหนึ่งที่มันเป็นด่านทะลุ
และก็ฟรีไปก่อน
อืม
อุ้ยอุ้ยเกมนี้ คือไม่ต้องไปไหนมาไหนเลยครับ
ป้าทำ ทำให้เลย
อยู่แค่ตรงนี้
เออ
มันไม่เหมาะกับลูกเลย ไม่
มองมองกับป้าได้ป่ะมองกับป้าได้ป่ะ
ไม่ผ่านนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่มาปิดคลิปเลย
นะ
เดี๋ยว
มาขอเอาอีกอันหนึ่งที่ป้ามี
ได้ได้ ไปปิดคลิปก่อน บายบายเพื่อนๆก่อน
เอ
เอา
อ
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
อย่าลืมกดไลค์สองทีกันด้วยครับ
อย่าลืมกดไลค์สองทีกันด้วย
สองเรื่องไง
เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเกมนี้ไม่ work โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องน้องภูด้วยนะครับบ๊ายบาย